สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับพบกับคุณครูตั้มนะครับวิชาดนตรีไทยดนตรีสากลในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ พบกันวันนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของดนตรีในท้องถิ่นภาคใต้นะครับ ดนตรีกับการดำเนินชีวิตในท้องถิ่น ดนตรีมีความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นมาช้านานและเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็จะนำดนตรีมาใช้ในการประกอบกิจกรรมที่แตกต่างกันไปตามประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆความสำคัญของดนตรี ดนตรีเป็นสิ่งสำคัญและผูกพันกับมนุษย์จะเห็นได้จากการนำดนตรีมาใช้ร่วมบรรเลงในงานประเพณีกิจกรรมต่างๆหรือพิธีกรรมทางศาสนาดนตรีจึงมีบทบาทสำคัญมากในการทำให้เกิดความเพลิดเพลินครึกครื้นหรือเศร้านะครับดนตรีในชีวิตประจำวันดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ และมนุษย์ก็คุ้นเคยกับดนตรีมาตั้งแต่เกิด จากเสียงเพลงกล่อมให้นอนหลับ ซึ่งเป็นท่วงทำนองและเสียงดนตรีจากแม่เมื่อเติบโตขึ้นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็ยังมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยเราก็อาจเปิดเพลงฟังเพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายเป็นต้นดนตรีจึงมีส่วนช่วยพัฒนาอารมณ์และจิตใจของมนุษย์นะครับดนตรีในวาระสำคัญเมื่อมีการจัดงานสังสรรค์รื่นเริงที่เป็นโอกาสสำคัญต่างๆเรามักจะนำดนตรีเข้ามาร่วมบรรเลงประกอบในงานเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและบันเทิงใจแก่ผู้ที่มาร่วมงานเช่นการนำดนตรีมาใช้ในงานอุปสมบทเพื่อสร้างความสนุกสนานครึกครื้นให้กับขบวนแห่นาคเป็นต้นนะครับดนตรีพื้นบ้านสี่ภาคดนตรีพื้นบ้านเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและภูมิปัญญาของชาวบ้าน จึงไม่มีเอกลักษณ์กฎเกณฑ์ตายตัวดังนั้นในแต่ละท้องถิ่นจึงมีการบรรเลง และใช้เครื่องดนตรีที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแบ่งตามลักษณะภูมิภาคดังนี้นะครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน และภาคใต้นะครับภาคใต้ จะประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้นะครับ ลักษณะเสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ภาษาและเนื้อหาในบทร้องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้ เครื่องดนตรีและวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ลักษณะของวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ลักษณะเสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้เป็นเสียงที่หนักแน่นเด็ดขาดและเข้มแข็งเพื่อสร้างบรรยากาศในการเล่นให้ดูสนุกสนานคึกคักและเร้าใจ ภาษาและเนื้อหาในบทร้องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้ ภาษาที่ใช้ในบทร้องจะเป็นภาษาท้องถิ่นและบางบทเพลงอาจจะใช้ภาษามลายูหรือภาษายาวี เนื้อหาในบทร้องจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการบรรยายธรรมชาติการร้องโต้ตอบในลักษณะเกี่ยวพาราสีกันซึ่งเนื้อหาจะขึ้นอยู่กับโอกาสที่ใช้ในงานนั้นๆเช่นเพลงนาเพลงบอกเพลงเรือเป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีและวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ที่ใช้กันส่วนใหญ่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เช่น กลองชาตรี ของคู่ กลองลำมนา โทน มีปี่ไฉนเป็นเครื่องดำเนินทำนอง เป็นต้น ลักษณะของวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้แต่ละวงใช้เครื่องดนตรีที่แตกต่างกัน ซึ่งวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มักใช้ในงานบุญต่างๆ หรือบางครั้งใช้เพื่อบรรเลงประกอบการแสดง เช่น วงดนตรีกาหลอ วงดนตรีหนังตะลุง วงดนตรีมโนราเป็นต้นนะครับ ประโยชน์ของดนตรี 1. ช่วยสร้างเสริมสมาธิและพัฒนาอารมณ์จิตใจ 2. ช่วยผ่อนคลายความเครียดทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจ 3. ทำให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกิดจินตนาการ 4. ช่วยให้เกิดความรู้สึกสงบสุข และความสามัคคีของคนในสังคม ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นภาคใต้ และเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์รักษาไว้ให้คงอยู่สืบไป สำหรับวันนี้นะครับ พบกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ